คลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผม Minecraft อีกแล้วนะครับทำทุกอย่างให้มันมึนๆนะครับผมกับ Texture Pack สุดคำสาปสุด curse สุดมีมนะครับในคลิปนี้แค่ Texture Pack นี้จะเป็นยังไงบ้างครับทำให้ Minecraft มันเปลี่ยนไปขนาดไหนแต่จริงๆ Minecraft ก็ปกตินะทุกคนนะอยากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าจริงๆมันคลิปนี้ก็คือ Minecraft ปกติมันก็ไม่มีอะไรครับผมไปดูเลยดีกว่าครับอย่าลืมไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์ด้วยนะครับผมไปดูกันเลยสวัสดีครับทุกคนที่กำลังดูอยู่ทุกท่านในวันนี้นะครับคือ Minecraft ทุกอย่างก็จะปกติอีกแล้วนะครับผมรู้ว่าทุกคนชอบอะไรที่ผมเอาอะไรปกติมารีวิววันนี้ผมจะมาให้ทุกคนดู Texture Pack ที่สุดยอดอันหนึ่งนะครับทุกคน มันคือ Minecraft 3.0 เขาเราอ่านคำบรรยายดีกว่าครับ เป็น default เป็น look และ feel ปกติที่เหมือนกับ Minecraft เลยล่ะ Minecraft 3.0 มาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไร ผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรผิดปกตินะ ทุกอย่างก็น่าจะดูดีหมดนะครับ ฮะ ฮะ แล้วทำไมหลอดอาหารผมไม่มี ฮะ ทำไมเปลี่ยนสี เฮ้อ ไม่น่ามีอะไรผิดปกตินะครับ ก็คือก็ Minecraft มันก็เป็นอย่างนี้เปล่าวะ หรือเปล่า
Nope.
เออ เออ ผมว่ามันไม่น่าปกติเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติสักหน่อย โอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาทีมงานเข้ามาดูดีกว่าว่ามันปกติหรือเปล่าไปโอเคทุกคนตอนนี้นะก็คือว่าพวกมึงอาจจะเป็นที่จะต้องมาเล่น Minecraft ที่ทุกอย่างมันคือ Minecraft 3.0 เว้ยมันสุดยอดมากนะครับสำหรับอันนี้เอาล่ะไหนลองเปลี่ยน texture pack ดูสิ
A few moments later.
โอเคครับ
อาจจะ
ตอนนี้ทุกคนก็ใส่กันเสร็จแล้วนะครับผมนี่ก็ปกติดีนะ ปกติแหละ
ไมครับเหรอ
คือเกม Minecraft ไม่มีปกติพวกคุณเนี่ยคิดกันไปเองนะ
Yeah, boy.
เออพี่ทำไมมัน
อะไร
ดูดิทุบแล้วมันแบบมันย้อนกลับ
ไม่
ไม่ปกติกิจเกม Minecraft ก็อย่างนี้ กิจลองทุบดู
เฮ้ย
ไหนทุบดิทุบต้นไม้ดิต้นไม้ดิ
อยากได้ไม้อยากได้ไม้อะ
มันก็ต้องทุบย้อนกลับถูกป่ะก็ปกติดีนี่
โอ้เอ้าทำไมตัว
อู้ไม้เป็นสีอู้
E ตัว ทำไมตัว E มันก็ตัว E แล้วมันแบบทับหัวกับหาง
What the
ปกติครับทุกคนคิดอะไรมากเราอ่ะ
heck
เฮ้ยต้นไม้มีการหมุนได้ด้วย
เอ้ยลองครับลองครับที่ขุดลองครับที่ขุดมาดิลองครับทำโต๊ะครับก่อนทำโต๊ะครับก่อน
เอามาแบบ
เบนทำโต๊ะครับเอา
เอาทำดิไม้ที่เองอะ
เออเอาโอเค
โต๊ะครับ
ฮะ
ก็ปกติดีนะ
เออ
คิดมากกิดคิดมากเดี๋ยวลองครับที่ขุด pickaxe อะครับ pickaxe
โอ้
What the อะ
ก็มันก็มาครับปกติอะทุกคนแล้ว pickaxe ก็เป็นอย่างนี้
โคตรเฟี้ยว
มัน คือทอโอ้โห
มาดูเถาวัลย์อันนี้เนี่ยปกติอันนี้ทรายไงทรายก็ต้องเป็นสีนี้ถูกปะ แล้วอันนี้
ไม้หน้าสามไม้หน้าสามพี่ฟาดเจ็บนะนี่
โอ้ย อู้ไดมอนด์
โอ้ได้ diamond มาด้วยเหรอ
ได้เห็นแล้ว
ไดมอนด์เหรอ
ใช่ได้ diamond มาด้วยเอ้ยเรามี furnace ด้วย
ว่าถ่าน
furnace ไป furnace นี่
เฮ้ยฝั่งนั้นก็ยังปกติ
แต่ก็ปกติ
เอางี้เอาเกตเอา diamond ไปเอา
ฝั่งนั้นปกติ
diamond ไปเผาให้พี่หน่อยดิ
ซึ่งมันไม่น่าใช่ไดมอนด์เว้ยซึ่งมันคือโคเว้ย
ใช่มันคือถ่าน
แต่ อ๋อ
แล้วทำไมหินนี่มันถึงมาอยู่ชั้นบนเนี่ย
What
เออว่ะ
the
ดิสเลต
นั่นสิแล้วดูเถาวัลย์ดิเถาวัลย์ปกติว่าเบนซ์มันก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะ
มาไงวะ
เออ ทำไมทาวันมีที
มันก็ปกติต้นหญ้าก็ปกติอะไรก็ปกติหมดนี่นะดู
ทาวันนี่เขาว่าสมบูรณ์แบบพันดินเหรอ
เนี่ย dead bush เนี่ยดูทุกอย่างปกติหมดครับทุกคน
<laughs> เดนบุต
มีแค่พวกคุณที่คิดว่ามันไม่ปกติกันอะเอางี้ไปเอางี้ไป
อ๋ออันนี้มันคือหินเว้ยไอหินดิสเลตเนี่ย
มันก็หินธรรมดา เอาไปอุปกรณ์หิน
ขวาน
เอา
อู
ครับเนี่ยมึงดูดาบเนี่ยเหมือนไม้หน้าสามมาเตรียมพร้อมฟาดอ่ะเออ
้
โอเคครับทุกอย่างมันก็ปกติดีนะครับมันคือมันไม่มีอะไรปกติเว้ย
what what
ผมว่าผมพาทุกคนไปดูนี่ดีกว่าอะไรปลาหมึกไง
ทำไมปากมันรับทิศทางขนาดนั้นอ่ะ
ปลาหมึกเอ๊คิดมากแล้วอ่ะผมพาไปดูนี่ดีกว่าทุกคนโอเคครับทุกอย่างก็ปกตินะครับอันนี้ก็หินก็หินย้อย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะนี่
หินก็หินย้อย
มัน
มันสตีฟ
ไงก็มายคราฟก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะ
what
อันนี้ก็
เฮ้ยพี่
creeper ไง เนี่ยไม่รู้จัก
ฮะ
creeper อีกกี่ด้วย creeper ป่ะ
ไหนฮิปเปอร์
ก็เมื่อกี้ creeper
เอ๊ะ
ไม่ได้มองไม่ได้เห็นเลย
เมื่อกี้มันขึ้นไอเดอร์สกรีนสองอันว่าเตะ
อันนี้เพชรอันนี้เพชรครับทุกคน
โอ้โห
นี่ก็ลา
lapis ทอง
น่าจะลาวาใช่ไหมลาวาใช่ไหม
ลาวาดี้อะไรเราอะคิดอะไรมากมากิดอันนี้กิดใช้ถังน้ำใช้ถังน้ำอันนี้ถังน้ำ
นี่มัน
อะไรก็ถังน้ำก็เป็นอย่างนี้นี่
เอ๊
อะไรคิดอะไรมากเรา
งงว่ะเฮ้ย
งงอะไร
นี่อธิษฐานอธิษฐานเอ๊
ที่สีฟ้า
เห็นไหมทุกคนก็คือ Minecraft มันก็จะปกติหมดทุกอย่างนะครับทุกคนครับมันไม่มีอะไรปกติเว้ย
อะไร
ปะ
ทำไมช็อตเป็นเงี้ย
อู้ เห็นพันแล้วมันหงิดว่ะ อันนี้มันหงิดจริง
นี่คือเทียนนี่คือเทียน
คนมันหงิดอ่ะอันนี้อะไร
ฮะ
เอ้า
มาเรามาดูอะไรที่ปกติปกติกันดีกว่าทุกคนผมรู้สึกว่าเนี่ยผมว่าพวกนี้เล่น Minecraft ก็ไม่เป็นแล้วล่ะทำอะไรก็แบบไม่เข้าใจเกม Minecraft กันเลย
ปกตินะครับ
เออ
นี่สตีฟกับอเล็กเนี่ย
โอ้อเล็กนั่นคืออะไรอะ
อ่า
เอานี่ไป เอานี่ไปเอานี่ไปชุดเกราะทาน
โอ้
กี่ลองใส่ดิ
ไม่กอดถ่านหรือไดมอนด์
เอานี่ไปเอานี่ธนูกับลูกธนู
หนูยิงเข้าตัวเองเหรอ โอ้
กิดพี่ให้ด้วยเอาไป Totem of Undying
ชอบตัวที่มา
What the fuck
จับตูดจับตูด
เฮ้ยแล้วธนูมันยิงธนูมันยิง
หันหน้าขึ้น โอ้โด
โลโลโล โลทุกคนโลปกติ
โอ้โห
เออเราปกติเราปกติ
ไทเดนนะก็ปกติ ไม่มีอะไรคิดอะไรมากวะเกม Minecraft ว่างี้มันก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรอวะ
ป๊อปปี้
โอ้ my gosh
นี่มันมาเจอสตีฟหน่อยดีกว่ามา TPS เอา12น้ำนี่สตีฟ เฮ้ยแมงมุม
โอ้โอ้
อเล็กอู้ แมงมุมมันน่าเกิน
อะไร ก็แมงมุมปกติปะ
ไม่มีเสียงอู้ด้วย
โอ้มันเหี่ยวนึกถึงเวอร์ชันเก่าเลยโอ้โห คิดถึงอ่ะ
ตอน
โอ้โทษทีน้องชาย โอเคทุกคนมันก็ปกติดีนะกิจ
ว่าไม่ปกติแม่ครับแม่งทุกวันแม่งมันไม่ปกติอ่ะ
มันปกติเอ๊ก็เกมมันก็เป็นอีกมันเกมมันสร้างมาให้อย่างเงี้ยทุกคนแค่ทุกคนผมว่าผมพาพวกนี้มาหมู่บ้านดีกว่าวะเอ๊พวกนี้เริ่มจะไม่เข้าใจกันแล้วว่าเกม
โอ้โอ้โอ้ฆ่าซอมบี้ดิ
Minecraft เป็นยังไงอะมานี่มาดูหมู่บ้านมาก็ปกตินะครับหมู่บ้าน Minecraft ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ฮะ ดู NPC ดิ
อะไรก็ปกติอันนี้บ้านมันก็จะดูประตูดิ
อ๋อ
เห็นพัดตั้งคุณหยิบว่ะเห็นพัด
เกียดูประตูดิ
ไหนดูดูบันไดอันนี้บันไดปกติดูไม้เปลี่ยนสีได้โอ้ my god
แล้วดูมึงแล้วก็แก้พัง
ก็ยิ่งถ้าเกิดเรายิ่งตีมันก็จะยิ่งซ่อมไงเนี่ยดูดิ นี่ไงเห็นป่ะยิ่งตีมันจะยิ่งซ่อม
ได้แล้วพี่
นี่ไงกิดดูมันสภาพมันดีขึ้นแล้วเนี่ย ทุกคนสภาพดีแล้วกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เออ โอ้โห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 
โอเคครับทุกคนครับมันทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แย่ไปนะครับน้องๆโอเคเรามาดูต้นข้าวดีกว่าฮะนี่ต้นข้าวรู้อยากว่าต้นข้าวอ่ะ
นะครับ
What
What ทำไมมันปลูกกันนี้ได้เหรอ
ไอ้กิดดูถ้าเกิดเนี่ยถ้าเกิดเราพรวนดินมันจะทำให้หญ้าเขียวเว้ยเนี่ยถ้าเกิดไม่พรวนดินก็เนี่ยพรวนดินทำให้หญ้าเขียวขึ้น
โอ้ความรู้ใหม่
อะไรวะนั่น
อะไรครับพวกคุณเนี่ยคิดอะไรกันเนี่ยอันนี้แกะ
ไหนแกะ
หน้าไหนหน้ามันอยู่ไหน
อย่าถามมากนะนี่ไงพอเวลาตัดมันก็จะตัวหายไปเลย
อ้าว
ว่าคนแก่เปลี่ยนสีได้โว้
คิดอะไรมากอ่ะอย่าคิดมากนะเกมมันก็ทำเกมมาสร้างมาให้อย่างเงี้ยนี่ Enderman ครับทุกคนที่พิมพ์มาเด
ครับ
นี่ Enderman
ฮะ
หายไปแล้ว ไปดูไอเอาไปเด้อ
คืออะไร นี่ Enderman
เอเดอร์เพล
อะไร
ไปแล้ว
คิดอะไรมาก
มันหายไปแล้ว
ทุกคนเกม Minecraft มันก็อย่างเงี้ยครับแต่พวกนี้มันแบบว่ามันไม่เข้าใจในเกม Minecraft กันนะทุกคนพี่ก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยอันนี้ก็ villager นอนอันนี้ก็กล่อง
วิลเลเจอร์นอน
ผมไม่เข้าใจว่าพวกเขาคิดอะไรกันอยู่นะโอเคเรามาดูนี่ตัวนี้กันดีกว่าอันนี้ตัวอะไรเนี่ยเอ้ยไก่ว่ะ เนี่ยไก่ เนี่ยไก่
ไก่ ไก่ไม่มีหู <laughs>
ตายไปซะมึง
ไก่งวง ใช่ไก่งวง
โอ้ Wither skeleton ว่ะทุกคนแล้วก็นี่อ่ะ
เออเขียว
โอเคออกมาทุกคนมาเจอนี่ดีกว่ามารู้จัก Pillager ป่ะ
พีเลเจอร์รู้จักรู้จักรู้จัก
รู้จักครับ
โอเคครับมาเรามาอยู่ที่ Pillager Outpost กันดีกว่าครับ
เออ
ก็เนี่ยดู Pillager ดิ Pillager มันวิ่งมันอยู่ข้างล่างอ่ะไอ้กิจดูดิ
ฮะ what
นี่ไง Pillager
ดูมันยิงหน้าไม้ดิ
เฮ้ย ทำไมมันเป็นหน้า NPC อ่ะ
อย่าคิดมากนะเอ๊ถามมากกับเราเนี่ย
โอ้ยปัญหาเยอะนะเราอ่ะเหมือนมันกำลังด่าเราอยู่เลยแม่ง
โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูพีระมิดนะครับพีระมิด Minecraft จริงๆมันก็สร้างมาอย่างเงี้ยทุกคนเราคิดอะไรอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะนี่ทุกคนดูอันนี้คือพีระมิด Minecraft นะครับมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วปะ
โอ้เพลงมีสีส้มเดี๋ยวหาเจอได้เลยเหรอ
ถ้าเกิดผมลงไปข้างล่างล่ะ เอ้ยลงไปข้างๆเลย
นี่
อ๋อปึ๊บ มีของดีเก็บของก่อนเลย
ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับทุกอย่างมันก็ดูปกติดีนะฮะ จริงๆ
ปกติมากเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราพาทุกคนมา Nether ดีกว่าฮะ มาเข้าประตู Nether มาไอเบนเข้าประตู Nether ไป
ได้ครับได้ครับ
เข้าอย่าง
ปึ๊บพอแล้ว What the
อะไรก็เป็นอย่างเงี้ยก็อันนี้คือ
อะไรวะ
Nether นะครับ Nether มันก็ทำด้วยหินอย่างนี้แหละ อะไรเราอะ
โอ้เราสามารถทุบ
คิดมาก
end stone ด้วยมือเปล่าได้ด้วยว้าว
เห็นปะ
ฮะ
Nether ไง
เฮ้ยพิกลินทำไมมึงถืออย่างนั้นอ่ะโอ้โห
อะไรคิดอะไรมากครับเนี่ยผมไม่เข้าใจ
โอ้ อะไรวะหน้า
เอื้อ
โอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูนี่ดีกว่า Fortress ครับ Fortress มาดู Fortress กันดีกว่า Fortress
เหรอ โอ้โห Wither Skele แน่เลยโอ้โหไอ้เหี้ยมันถือหินมาจะฟาดหน้า
โอ้
อันนี้ก็นะครับอันนี้ไม่ใช่ Blaze นะฮะแต่เป็น Blizzard
โอ้เย็นแน่นอน
เนี่ยปล่อยไฟเย็นออกมา
โอ้ไฟเย็น
โอ้เพราะหัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็น
นั่งโอ้
อะไรวะหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวเห็นแก๊สรุ่นแก๊ส
อะไร
ฮะ
ก็แก๊สไง คิดอะไรเยอะ
นี่ก็มา
เฮ้ยเดี๋ยวไทยไอสไตเดอร์
เนี่ย strider อะไรมันคือผึ้งคิดมากเราอะ
พึ่งจะว่ายลาวาสุดยอดไปเลย
อะไรครับมันก็คือผึ้งปะ
โอ้ no
อะไร
โอ้ no เราสามารถขี่ผึ้งออก
นี่ทุกคนเนี่ยอะไรครับ
มันต้องไม่อ่านหมา
คุณอะไรของคุณครับคุณเบนผมก็ขี่ผึ้งปกติเนี่ย
ไงเราขี่ผึ้งได้เอา
เกมไหมครับมันก็ทำให้เราขี่ผึ้งได้นะครับทุกคนทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไรนะฮะ
เออ
มีแต่คนคิดกันไปเองพวกคุณนะคนที่คนดูอยู่อะคนดูอะคิดไปเองเกมมันไม่ได้สร้างอะไรมันดูงงๆหรอกคนดูอะคิดไปเองมันดูไม่ปกติ
อะไรวะน้า
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราพามา The End กันดีกว่ามา
โอ้
ฮะ
โห
The End
ฮะ what the
อะไร The End
โอ้ Enderman ไอ้ห่าเอ้ยอะไรเนี่ย
ฮะ
เราดูมังกรเราไปดูมังกรกันดีกว่าครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ดู นี่กันดิไอเอ็นคริสตัลอะ
ว่ะ End Crystal เป็นรูป
เป็นหัว creeper
creeper นี่มังกรฮะ
เปิด
โอ้สตีฟดากอน
ไหนมังกร Steve Dragon มันไม่ใช่ Ender Dragon จะเป็น Steve Dragon
ใช่แล้ว
โอเคครับรู้สึกไงบ้างกับ Minecraft วันนี้ไหนลองพูดมาดิ
มันก็ปกติดีนะ
ผึ้ง
What ฮะ
ไง
หน้าตาตลกวะ หน้าสตีฟ
โห แล้วดูแท้งเบ็ดดิ
หน้าสตีฟ
แท่งน้ำแข็งอะไร
แท่ง เนี่ยไฟเย็นเนี่ยเขาเรียกว่าแท่งไฟเย็น
แท่งไฟเย็นคุณโอเคคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนแล้วนะครับคือพวกนี้มันก็ไม่รู้จัก
เอาไฟแช็กผสม
Minecraft 3.0 ด้วยทุกคนผมก็พาพวกเขามาเล่นดูนะฮะก็ผมพาไปดูอีกลูดีกว่าสุดท้ายไป
ครับ คืออะไรอะ
คืออะไรอะ
คฤหาสน์เหรอรูอ๋อไอ้นั่นไงไอ้
นี่ไง
บ้านหิมะโอ้เดี๋ยวเอา
อะไร
What
เดี๋ยว
ก็ปกติดี
ทำไมมัน
เฮ้ยต้องมีข้างล่าง
มาข้างล่าง ทำไมมันมาถึง Nether เลย
เออ
deepslate brick
What
เนี่ย
โอ้ EPC
ทุกอย่างก็ปกตินะครับทุกคนโอเคครับ
มีเพชรด้วยโอ้โห
เดี๋ยววันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมากนะครับเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ลาก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้กดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ Minecraft ปกติถ้าเกิดคุณกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเราจะเอา Minecraft ปกติมาให้ทุกคนดูอีกมันก็ปกตินะคิดอะไรเยอะอะทุกคน เอาดีเดี๋ยวพาไปดู Stronghold สุดท้ายดีกว่าไปก่อนที่เราจบกันนะครับก็ปกติดีนี่ไง Stronghold ทางไปโลก The End
What
ฮะ
โอเคทุกคนคลิปนี้ไว้จบแค่นี้ครับ bye